อาจารย์ทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงฟรีให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม 2563 นะคะ ในช่วงนี้มาดูเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ธุรกิจ และภาพรวมนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้เรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องมีการหมุนเงินหรือการใช้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเอาตัวรอดได้ค่ะ คุณสามารถผ่านทุกสถานการณ์ในเรื่องของการเงินไปได้ดีค่ะ ขอให้ใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็มีการจดบันทึกรายละเอียดต่างๆ เพื่อที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างไปได้อย่างรอบคอบนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ในช่วงนี้การงานของคุณนะคะ คุณเลือก หรือว่าคุณยังไม่พึงพอใจในสิ่งที่เป็นเรื่องของการงานอยู่นะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณหรือใช้การตัดสินใจประกอบกับเหตุผลอย่างดีที่สุดนะคะ อย่าเลือกมากหรืออย่ากลายเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะ เลือกมาสักโปรเจกต์หนึ่งเลือกสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะทำจริงๆ เพื่อให้งานของคุณสำเร็จทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ คิดเยอะหรือเลือกเยอะหรือคิดโปรเจกต์เยอะๆนะคะ มันจะทำให้คุณ คิด ไปแบบไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คิดอย่างรอบคอบและเลือกขึ้นมา1ชิ้นงานที่สามารถสร้างโปรเจกต์หรือสร้างความสำเร็จในการงานของคุณได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดค่ะ แนะนำว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดนะคะ อย่าเพิ่งคิดเรื่องของความรักค่ะ ขอให้รักตัวเองให้มากที่สุดก่อนค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ก็ขอให้ใช้ อารมณ์เย็นๆพูดคุยกันนะคะ หรือใช้เรื่องของอย่าใช้อารมณ์ค่ะ ขอให้ใช้การพูดคุยแบบสงบแบบ มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังคุยกันไม่ได้ขอให้อยู่ห่างๆกันก่อนค่ะ เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ในภาพรวมของครอบครัวดีขึ้นนะคะ ขอให้นึกถึงเรื่องของการสร้างรายได้เข้ามาเป็นหลักมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะคะ ขอให้ใจเย็นๆค่ะ ขอให้ครอบครัวของคุณอบอุ่น มีความสุขนะคะ โดยภาพรวมค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ คุณทำให้มันยืดหยุ่น ทำให้ทุกสถานการณ์ค่ะ ยืดหยุ่นไปได้นะคะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือคุณเองก็มีสิ่งต่างๆที่คุณพร้อมที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ในทุกๆอย่างของคุณไปได้ดี เพราะฉะนั้นคุณทำได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างของคุณนะคะ ผ่านไปได้อย่างดี แล้วก็มีความสุขนะคะ ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆ สามารถสอบถามข้อมูลกันมาได้ค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษากับคุณนะคะ หรือท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนื้องอกมะเร็งซิส นะคะ ต่อมลูกหมาก หรือโรคภูมิแพ้ต่างๆ ต้องการลดน้ำหนัก ต้องการดูแลกระชับสัดส่วน หรือดูแล สุขภาพนะคะ ให้หน้าเด็กหน้าใสติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ เรามีสารอาหาร ออร์แกนิกแท้ 100% นะคะ ผลิตจากอเมริการาคาคนไทยค่ะ ดูดซึมในระดับเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นจะสามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณแบบองค์รวมได้นะคะ สุขภาพกายและสุขภาพใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ ทันเป็นกำลังใจ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ ท่านใดที่ได้ดูคลิปนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ